สวัสดีจ้าเพื่อนๆกำลังเดินทางกลับเมืองไทยจ้า กลับเมืองไทยในรอบห้าปีเป็นครั้งแรกจ้า พาไปดูสนามบินรอบๆสนามบิน เครื่องบินลำใหญ่ ที่นี่ฟินแลนด์ airport สนามบิน airport โอ้วันนี้อากาศดีมาก เครื่องบินลำใหญ่มาก จ้า เครื่องบินลำใหญ่มากฟินแลนด์ วันนี้อากาศดีดี ไม่ได้ไลฟ์สดนานแล้วคนหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เครื่องบินกำลังจะออกแล้วค่ะ นั่นค่ะฟินแลนด์ รอบสนามบิน อากาศดีมากจ้า พูดเสียงดังไม่ได้ เครื่องบินใหญ่กำลังจะไป เจอกันประเทศไทย เจอกันจ้า รอบๆสนามบิน สวัสดีค่ะ น้องโดม <laughs> อยู่จังหวัดบุรีรัมย์จ้า ตอนนี้อยู่ประเทศฟินแลนด์อยู่จ้า อยู่สนามบิน airport อยู่จ้า กำลังจะเดินทางไปประเทศไทยจ้า น้องโดม ขอบคุณมากๆจ้า น้องโดม ที่เข้ามากดไลค์ให้จ้า ไม่ได้ไลฟ์สดตั้งนาน สงสัยจะลืมเพื่อนไปหมดแล้ว จุงกะจ้า บางอัมพร ตอนนี้อยู่ ฟินแลนด์ airport อยู่จ้า จะกลับเมืองไทย พักร้อนประมาณหนึ่งเดือนจ้า กลับนอร์เวย์วันที่สอง ที่ฟิตสนามบินฟินแลนด์ตอนนี้อากาศดีมาก ข้างนอกแดดดีมาก จ้า มาอุดรไหมไม่ไปจ้าอุดร <laughs> อากาศร้อนมากไม่ไปแล้วจ้าอุดร ไปจังหวัดบุรีรัมย์จ้า จ้าไปเมืองไทยจ้า กลับเมืองไทยจ้า สนามบิน ไม่ได้กลับเมืองไทยนานแล้วคิดถึงเมืองไทย คนก็จะอยู่ฝั่งนู้นนั่งคอยเครื่องกัน ไปเรื่อยๆ ดูวิวด้านนอกดีกว่า อากาศดีมาก ฝั่งนู้น ลงเครื่องที่สุวรรณภูมิจ้า ลงเครื่องประมาณตีห้าจ้า แล้วก็จะไปพักพัทยาสองคืน ขอบคุณมากๆจ้าที่แวะมา ดูสนามบินฟินแลนด์กันจ้า นี่จ้า อากาศดีหลายๆ ขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะมา ไปก่อนดีกว่า เดินดูสนามบินรอบๆ ไม่ค่อยกล้าพูดเสียงดัง คนเยอะ รอขึ้นเครื่องกัน ขึ้นเครื่องบ่ายโมง เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะขึ้นเครื่อง เครื่องอัตโนมัติ
มีปูม่า ยำปู ปูม่าตำปูม่า
มีจ้า มีลิฟต์กับบันไดเลื่อนมีจ้า ลิฟต์กับบันไดเลื่อนก็มี เดินผ่านมาแล้วจ้า จ้า ดูข้างนอกดีกว่า อากาศดี นั่นจ้า อ๋อ สวัสดีค่ะคุณเล่ ขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะมาจ้า เดินทางขอบคุณมากจ้า น้องโดม ไม่กล้าไลฟ์หรอกจ้าบนเครื่องบิน เกรงใจ คนนั่งข้างๆ นอนอย่างเดียวเลยจ้า นั่งเครื่องประมาณ แปดเก้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงก็นอน กว่าจะถึงเมืองไทย ขอบคุณหลายๆจ้า บองอมพร อากาศดีมากที่ฟินแลนด์ แดดก็ดี น่าออกไปนอนตากแดดจัง โอ้ย ท้องฟ้าสดใส จ้ากลับไทยจ้าคุณเล่ ห้าปีแล้วจ้าบ่ได้กลับเมืองไทย ห้าปีแล้วไม่ได้กลับ เพิ่งกลับครั้งแรกเนี่ยในรอบห้าปี นี่จ้า อีกครึ่งชั่วโมงขึ้นเครื่อง เสียงคนเดิน ขอบคุณมากๆจ้ะคุณเล่ สนามบินฟินแลนด์ก็ใหญ่เหมือนกันนะ คนเดินไม่กล้าถ่ายรูปคน กลัวเขาว่าเอาเดินดูเท้าเขาเดินก็พอแล้ว นี่ค่ะ สงสัยไม่มีคนจำได้หรอกจ้าไม่ได้ไปห้าปีแล้ว ไม่ได้ไปห้าปีแล้วว่ามีคนจำได้หรอกจ้า ใกล้จะถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้ว ไปยืนตรงแดดดีกว่าอากาศดี ไปตรงนั้นคนเดินเพ่นพ่านไม่กล้าถ่ายเขาเดี๋ยวเขาว่าเอา ไปเดือนเดียวจ้า วันที่สองเดือนหน้าก็กลับจ้า กลับบ่ถูกดอกจ้าถ้ารถไม่มารับกลับบ้านไม่ถูกจ้า คนแถวบ้านก็สงสัยจำไม่ได้แล้ว หาทางกลับบ้านไม่ถูกแล้วจ้า <laughs> ห้าปีแล้วไม่ได้กลับเมืองไทย จำทางกลับบ้านไม่ได้เลยถ้าเขาไม่พากลับ เออ มีลูกสาวมาด้วยลูกสาวไปกับลูกสาวกับลูกชาย ถ้าไม่มีเพื่อนพากลับก็กลับไม่ถูกหรอกจ้า หยอกหยอก <laughs> แม่นละจ้า ดูวิวข้างนอกดีกว่าข้างนอกสนามบินวิวสวยงามมาก แดดดีดี หาทางไปบ่ถูกดอกจ้าคันรถบ่พาไป เครื่องบินไม่พาไป รถไม่พาไปส่งถึงบันไดสงสัยกลับไม่ถูกหรอกจ้า จำบ้านไม่ได้ด้วยว่าไปทางไหน ห้าปีแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนทุกท่านที่แวะมา ใครที่แวะมากดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้ร่ำให้รวย มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเด้อ ไม่ได้ไลฟ์ตั้งนานแล้ว มัวแต่ทำงาน ไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์สด คลิปก็ไม่ค่อยได้ลง มีแต่เวลาทำงาน กลับไปเมืองไทยไปใช้เงินก่อน สัก จะไปใช้สักห้าสิบบาทก็พอ <laughs> ทำงานเหนื่อยไม่กล้าใช้เงินเยอะหรอก กว่าจะได้เนาะ หยอกหยอกจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีจ้าเจ๊พร กำลังจะเดินกลับประเทศไทยจ้า เดินทางกลับรอขึ้นเครื่องอยู่จ้า ตอนนี้อยู่สนามบินฟินแลนด์อยู่จ้า ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดตั้งนานแล้วขอบคุณหลายๆเด้อ ทุกคนทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ ถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนทุกคน ทำ YouTube ก็ให้คลิปปังๆ มีคนติดตามเยอะๆ
Lähtöportti Finnairin lennolle A Y kaksi kahdeksan viisi Jyväskylään on vaihtunut.
ใกล้จะถึงเวลาขึ้นเครื่อง แล้วจ้า
Uusi lähtöportti on yksitoista. The departure gate for Finnair's flight A Y two eight five to Jyväskylä has been changed.
อืม ขอบคุณทุกๆท่าน เด้อที่แวะมา
The new departure gate is eleven.
จ้า ข้างนอกอากาศ ดีมาก
Avgångsporten för Finnairflyg A Y två åtta fem till Jyväskylä har ändrats.
แดดดีดี เมื่อเช้าตื่นตั้งตีสี่
Den nya porten är elva.
ออก มา ขึ้นเครื่อง ตื่นเช้ามาก โอ้ อากาศดี บ้านเขาทำไมอากาศดีจังเลย แดดก็ดีดีไม่ร้อนเกินไป ไม่หนาวเกินไปกำลังดีเลย ตื่นเต้นจ้ะ <laughs> ตื่นเต้นหลาย เฮ้ย ตื่นเต้น แพ็คกระเป๋า แพ็คของ ลืมนั่นลืมนี่ ดีใจจะได้กลับบ้าน อืม นานๆได้กลับบ้านทีห้าปี ได้กลับบ้านที่ อู้ย ตาย สี่สิบองศา โอ้ย ตายเนาะ จะออกไปข้างนอกได้ไหมเนาะ ที่นี่แค่สิบองศาก็ร้อนขนาดแล้วเนี่ย สิบสิบห้าองศาที่นอร์เวย์ หน้าร้อนก็ประมาณ ยี่สิบห้า องศาสูงสุด ยี่สิบห้า สี่สิบองศา โอ้ย ร้อน สงสัยออกนอกบ้านไม่ได้เลยล่ะเนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่แวะมากันทุกคนทุกท่าน เสียง อ๋อ เสียงรถ รถ เสียงรถส่งคน ชมวิวข้างนอกรอก่อนรอขึ้นเครื่อง ใครแวะเข้ามาแล้วกดช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้ะ เจอกันที่ประเทศไทยเดี๋ยวจะพยายามไลฟ์สด ให้ได้ชมกันว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้าง สวัสดีค่ะคุณลูกหนอน ขอบคุณมากๆค่ะที่แวะมา กำลังจะเดินทางกลับเมืองไทยจ้า จะไปพักอยู่พัทยาสักสองคืนจ้า ถึงจะกลับบุรีรัมย์ พักร้อนประมาณหนึ่งเดือนจ้า ขอบคุณขอบใจหลายๆทุกๆคนทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจจ้า ไม่ได้ไลฟ์สดตั้งนานแล้วจ้า เพื่อนๆคงลืม PK ไปหมดแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะมา ดูวิวชมวิวข้างนอกไปก่อน นั่งมายืนรอเครื่อง นั่งรอขึ้นเครื่องประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละ เครื่องก็จะออกแล้ว บุรีรัมย์ยิ่งเจริญไปไม่ถูกมั้ยใช่จ้ะไปไม่ถูก ต้องหาคนขับไปส่งถึงจะไปถูกไปเองสงสัยไปไม่ถูกจ้ะ
ว่าบ้านทำไมมันมาง่าย
ขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจ ไม่ลืมค่ะกราบย้อนขอบคุณมากจ้า เจพร มัวแต่ทำงานไม่ค่อยได้แวะไปหา ไปชมคลิปให้ใครเลยขอโทษหลายๆเด้อจ้า ขอตัวลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆทุกๆคนทุกๆท่านที่แวะมาจะพยายามไลฟ์สดให้เยอะๆ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณมากๆจ้า ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้า ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีโชคดีทุกๆคนเด้อจ้า บ๊ายบาย
เหมือนเหมือนเหมือนญี่ปุ่น คุณไม่ซื้อตั๋วไปกลับถ้าคุณไปเที่ยวเดียวไม่ให้ไม่ให้ผ่านไม่เข้าประเทศเกาหลีเหมือนกันถ้าคุณไม่ซื้อตั๋วไปกลับ